เพสันติวัฒน์ <laughs> ครับ วันนี้ว่างเหรอ ไม่ได้ไปทำงานส่งกำลังใจให้ สู้ๆ ไปด้วยกันนะ เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน เราจะสู้ เห็นยังคะ เห็นแต่คอมเมนต์ขึ้นอยู่แต่ข้างบนรูปเล็กๆอ่ะไม่เห็นเจ๊ สวัสดีค่ะ สองดวงตา แวะไปแวะมาก็มาเข้ามาทักทายได้นะนานนะ คุณสายทองเขาไม่ลืมหรอกเขาจำได้หมดนั่นแหละ นอกจากเขาจะไม่คงจะอากาศเย็นสบายเนาะ ทางนู้นเขาจะฝนตก ดูข่าวอยู่เขาก็จะร้อนเนาะ วันนี้อากาศร้อนก็ขอใกล้จะถึงวันเลนไทน์แล้วนะ Love you love you ไปแวะไปแวะมาก็มาทักทายได้นะคะเพื่อนๆมาให้กำลังใจกันได้ค่ะ
ได้เสร็จยังเนี่ย ปล่อยแม่อยู่คนเดียวได้ไงเนี่ย
ไม่เห็นขึ้น ถ้าคอมเมนต์ไม่ขึ้นก็ไม่เห็นนะ มาให้กำลัง ค่ะมาให้กำลังใจกัน จะได้สู้ๆไปด้วยกันค่ะ น้องม่านอยู่ ลืมหรอก เสียงดังด้วย สวัสดีค่ะ สองดวงตา
ต้องมือว่าที่หา
เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน จะได้สู้ๆไปด้วยกันนะคะ แรกเลย หนาวอ้าว หนาวอะไรอยู่นี่ร้อนก็ร้อน ดูแดดออกแล้วร้อนก็ร้อน ก็จะเล่นโทรศัพท์ ห้องไป เข้าไปทักทาย เจ๊ หลอดไลฟ์กี่โมงเจ๊หลอด เดี๋ยวหนูเข้าไปหา
พ่อไปด้วย แข็งอีก
ไปเด้อ อย่าทิ้งยายสองกับเจ๊หลอดนะ ขอบคุณนะครับที่เข้า สายทองขับรถไปส่งของไหนอ่ะ จะได้ผ่านไปด้วยกัน สู้สู้ สู้สู้ ไปด้วยกันนะคะ รูปแบบไหนคุณสายทอง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เต้นไม่ได้ตอนนี้ สวัสดีค่ะคุณสายทอง เจ๊หลอดคุณสาย เย็นเย็น เพราะว่ากลางวันก็ว่างอยู่ไม่ ได้ ไปขึ้นห้อง สวัสดีค่ะสองดวงตา
พี่เตะอยู่
ได้ได้ ขอบคุณมากๆค่ะที่เปิดตาไว้ให้ คอมเมนต์เยอะก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่จะเปิดตาไว้ให้ค่ะ6 โมง 6:30ถึง7 โมงไปคนจะเยอะอยู่ แต่ช่วงนี้ก็ จะมาเรื่อยๆ หนูยังหาที่ปิดไมค์ไม่เจอ สู้ๆไปด้วยกัน จับไม้จับมือด้วยนะคะ เราจะได้ผ่านไปพร้อมกัน
ไม่ได้นะ
ก็จะเล่นโทรศัพท์ ห้องขอบคุณที่แวะมาทักทายนะครับ ให้มีกำลังใจสู้ๆต่อ หนูยังหาที่ปิดไมค์ไม่เจอ สวัสดีครับ เมื่อคืนก็เข้าไปให้กำลังใจคุณสารแรกเลย หนาว อ้าว หนาวอะไรอยู่นี่ร้อนก็ร้อน ดูแดดออกแล้วร้อนก็ร้อน แกไปส่งตรง ที่มีผักข้างทางขยะ คนเยอะละสิ วันนี้ว่างเหรอ ไม่ได้ไปทำงาน ว่ากลางวันหนูก็ ว่างอยู่ ไม่ได้ เจ๊หลอดบอกว่าสายทองงง จำเจ๊ได้ไหม หายไปสี่ดวงตาค่ะ 400 ดวงตา เอกผู้บ่าวน่านอ๋อ อยู่น่านนะ <laughs> ใกล้จะถึงวันเลนไทน์แล้วนะ Love you love you ทำไมจะหนาว อากาศฝนตกเหรอ ขอบคุณมากมาย ที่ยัง มาให้กำลังใจกันเนาะ ช่วยเหลือกัน นานนะ คุณสายทองเขาไม่ลืมหรอก เขาจำได้หมดนั่นแหละ นอกจากเขาจะไม่ อยู่ประเทศไทยนี่อย่างหนาว เชียงราย อ๋อ เชียงราย เออ อากาศดีทางเชียงราย สวัสดี ใครนี่ โฟปู่เจ้า โอ้